สวัสดีครับ พบกับรายการ Perfect Cooking by ยิ่งศักดิ์ Family นะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 9:40 น.ทางช่อง 8 ใครที่ชอบทำอาหารนะครับ ห้ามพลาดเลย เพราะครอบครัวของเรานะฮะจะรังสรรค์เมนูอาหารทั้งคาวและหวาน ในแบบฉบับง่ายๆ สไตล์ของคนรุ่นใหม่ละครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีเมนูเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ในช่วงของนานาเนี่ยน่าทานมากๆเลยครับ เป็นเมนูเค้กโรลคริสต์มาสหน้าฝัด 2 รสเลย เมนูเก๋ๆเหมาะกับปาร์ตี้คริสต์มาสมากๆเลยนะครับ และส่วนช่วงของเท็ดดี้กับอาจารย์เมย์นะครับ มีเมนูสวยๆ อย่าง White Christmas ครับ เป็นเมนูวุ้นสุดว้าวนะครับ รับรองได้เลยว่าทั้ง 2 เมนูนี้จะทำให้คริสต์มาสปีนี้ของทุกคน perfect ถูกใจแน่นอนละครับ
คุณผู้ชมคะช่วงของนานาวันนี้เนี่ยนะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูเค้กโรลคริสต์มาสหน้าฝัดกันค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงของนานาวันนี้เนี่ยนะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสกันค่ะ นานาเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทุกๆ คนในช่วงเทศกาลเนี่ยต้องมีงานปาร์ตี้อยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้รวมญาติปาร์ตี้เพื่อนๆหรืออะไรก็ตาม หลายครั้งพอปาร์ตี้ติดกันหลาย ๆ วันเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาเตรียมของทำยังไงดีนะ เพื่อนจะมาอีก 10 คนในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วว่า อีกหนึ่งไอเดียวันนี้ที่จะชวนทุกคนทำคือนานาจะชวนทุกคนทำเค้กโรลคริสต์มาสหน้าฝัดกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่คุณจะไม่วุ่นวายในการทำเค้กโรลเลยนะ เพราะว่าเรามีเค้กโรลแบบนี้มานำเสนอค่ะ วันนี้นำเสนอไอเดียค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลายคนเนี่ยอยากทำขนมปีใหม่ แต่อบขนมไม่เป็นไม่เคยทำเค้กมาก่อนเลย แต่อยากได้เค้กอร่อยอร่อยไปเฉลิมฉลองเทศกาลปัญหาเหล่านั้นของคุณจะหมดไปค่ะ ถ้าคุณซื้อนี่เค้กโรลมอคค่าของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะที่บ้านเราเนี่ยนะคะ มีขนมขายช่วงเทศกาลเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าขายดี แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยคือมอคค่าโรลนั่นเองค่ะ ตัวเค้กเนี่ยนะคะเป็นวานิลากับช็อกโกแลตค่ะคุณผู้ชมแล้วไส้ข้างในเนี่ยนะเป็นไส้ช็อกโกแลตกับเฮเซลนัทค่ะ โอ้โห อร่อยแบบขั้นสุดเลยอะตัวนี้เนี่ยนะคะ คุณซื้อไปเสร็จแล้วหลายคนตั้งคำถาม อุ้ยหั่นกินอย่างเดียวเหรอ วันนี้ก็เลยเอาเจ้ามอคค่าโรลตัวนี้ค่ะ มาทำเป็นหน้าฝัดด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าคุณซื้อไปเสร็จแล้วขนมของเราหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ หลังจากได้ขนมไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราจะส่งด้วยไปรษณีย์ไทย คุณได้ไปเสร็จเนี่ยถ้าคุณอยากให้หั่นง่ายๆเนี่ยนะคะ คุณเอาขนมเข้าช่องแช่แข็งประมาณ 3 ชั่วโมง ขนมจะกลับมาเนื้อ firm หั่นง่าย แล้วหน้าตัดขนมของคุณจะคมค่ะ ดูแบบนี้นะ ชาดา แบบนี้นะคะ อุ้ยเขาซีลหีบห่ออย่างดีเลยนะสุญญากาศแล้วก็มีล็อตวันผลิตแบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะนี่แบบนี้นะคะเปิดห่อออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย แพคเกจจิ้งทั้งหมดคุณพ่อแบบใส่ใจมากเป็น food grade ทั้งหมดค่ะ ชาดา แกะออกมาแบบนี้นะคะจากนั้นขอแกะสองข้างปึ๊บ อ่ะ วันนี้เราจะใช้เค้กโรลของเรา ทั้งหมด6ชิ้นเนี่ยคุณเวลาเขาแข็งนะคุณหั่นง่ายมากถ้าตัดแบบเนี้ยแล้วคุณดูเนื้อนะอุ้ยมันนุ่มมากอ่ะเนี่ย หั่นชิ้นหนาๆอย่างเงี้ยคุณคิดดูสิแถวนึงเนี่ยหั่นได้10ชิ้นสบายๆเลย อ่ะหลังจากได้เค้กแบบนี้เสร็จแล้วเราเตรียมถ้วยไว้ค่ะคุณขาเดี๋ยวเราจะทำฝัดข้างบนเหมือนหน้านิ่มอ่ะมีเค้กอร่อยๆแล้วก็มีหน้านิ่มเนี่ยนะคะคุณคิดดูสิปาร์ตี้คุณเกิดขึ้นได้เพียงพริบตาเดียวเอง หน้านิ่มของเราจะเซ็ตตัวสวยเนี่ยนะคะส่วนประกอบหลักเลยเนี่ยคือผงวุ้นค่ะคุณขาวันนี้และทุกๆวันเลือกใช้ผงวุ้นตรานางเงือกค่ะเขาละลายตัวได้ดีไม่จับตัวเป็นก้อนวันนี้มีเทคนิคการทำให้ผงวุ้นของเรากระจายตัวได้ดีแล้วก็เซ็ตตัวทุกครั้งมาฝากคุณผู้ชมด้วย 1. สำคัญที่สุดเลือกใช้ตรานางเงือกนะคะ 2. เวลาคุณใส่ผงวุ้นลงไปเนี่ยนะแนะนำคุณค่ะยังไม่ต้องตั้งไฟนายไม่ได้เปิดเตานะเอาผงวุ้นตรานางเงือกเนี่ย2ช้อนชาใส่ลงไปนะคะ จากนั้นคนผสมผงวุ้นของเรากับส่วนผสมทั้งหมดจนกระทั่งผงวุ้นของเราละลายดีก่อน สิ่งที่ที่บ้านชอบทำมากๆเลยคือเอาผงวุ้นละลายกับน้ำตาลทรายก่อนคนให้เขากระจายตัวเข้ากันน้ำตาลทรายจะเป็นหนึ่งตัวที่ช่วยให้ผงวุ้นของเรากระจายตัวได้ดีแล้วไม่เป็นก้อนข้อต่อไปยังไม่ต้องเปิดไฟนะคนทุกอย่างให้เข้ากันใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีนของหวานมีรสเค็มนิดนึงจะทำให้รสชาติหวานเข้มข้นแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ อีกข้อหนึ่งที่เป็นตัวช่วย ให้ส่วนผสมหน้านิ่มเราเซ็ตตัวสวยคือแป้งข้าวโพดใส่แป้งข้าวโพดลงไป หลังจากใส่ส่วนผสมแห้งลงไปรวมถึงแป้งข้าวโพดแล้วคนส่วนผสมให้แป้งข้าวโพดกระจายตัวก่อนนะคะ จากนั้นกะทิที่เลือกใช้วันนี้ใช้เป็นอัมพวากะทิ 100% ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดที่สำคัญคุณไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองนี่ค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะบอกคุณผู้ชมแบบไม่กักเลยเนี่ยทุกครั้งเวลาทำส่วนผสมที่เป็นของหวานแล้วมีกะทิเนี่ยนะคะถ้าไม่อยากให้เขาไหม้ง่ายใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะเป็นตัวช่วยมันจะลดความเข้มข้นลงหน่อยทำให้เวลาคุณทำขนมเนี่ยนะคะไม่ไหม้ง่ายจากนั้นคุณคนส่วนผสมยังไม่ต้องตั้งไฟนะคนส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันคุณผู้ชมค่ะเราสามารถทำแบบนี้คนส่วนผสมจนละลายทั้งหมดแล้วเราค่อยตั้งไฟ อีกวิธีหนึ่งหลายๆคนจะนิยมทำกับพวกหน้านิ่มคือเอาแป้งข้าวโพดละลายน้ำแล้วค่อยมาเทใส่ในวินาทีสุดท้ายคนคนคนอีกรอบจนข้นแบบนั้นก็ได้เช่นกันค่ะคุณขาแต่ไม่ว่าจะวิธีไหนเนี่ยนะการใส่แป้งข้าวโพดลงไปในส่วนผสมคุณมีความจำเป็นมากๆเลยนะที่จะต้องต้มจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเดือดเพราะว่าถ้าเกิดส่วนผสมแป้งข้าวโพดเขาไม่เดือดแล้วเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมหน้านิ่มเรามีความรู้สึกเป็นแป้งๆและอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะคะคือส่วนผสมหน้านิ่มเราจะบูดไวนั่นเองค่ะ ของนานาละลายหมดแล้วสังเกตง่ายๆเอาหูฟัง ว่าอุ๊ยน้ำตาลละลายแล้วไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจากน้ำตาลแล้วเราเปิดไฟ แล้วก็ต้มจนส่วนผสมเดือดค่ะ คนเขาเป็นระยะระยะเพราะส่วนผสมเนี่ยมีความหวานอยู่ในนี้เดี๋ยวเขาจะไหม้ง่ายวันนี้เทศกาลคริสต์มาสของเราจะมีอะไรดีไปกว่าการมีมิ้นท์นั่นเองค่ะส่วนตัวเป็นคนชอบทานอะไรก็ตามที่มีมิ้นท์มากๆแล้วพอ festive หรือช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะการทานมิ้นท์มันมีความสุขเพิ่มมากขึ้นวันนี้ก็เลยมีน้ำเชื่อมกลิ่นมิ้นท์นะคะแล้วก็มีตัวโกโก้ paste ก็คือเป็นผงโกโก้ผสมน้ำมันพืชแยกเป็น2รสชาติแบบนี้ค่ะนานาต้มฝัดทีเดียวแล้วแบ่งออกมาเป็น2สีง่ายแล้วก็สะดวกมากรับรองว่าปาร์ตี้ที่คุณกำลังรอภายในครึ่งชั่วโมงเสร็จทันแน่นอน สังเกตว่าได้แล้วดูยังไงดูว่าส่วนผสมข้นขึ้นมาแบบนี้และเดือดปุ๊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 ดแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยแปลว่าส่วนผสมหน้านิ่มของเราได้ที่แล้ว หลังจากได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะปิดไฟยกลงมาแบ่งเป็น2สี เราได้หน้านิ่ม2สีแล้วเดี๋ยวเราจะเทส่วนผสมของเรานะคะลงไปบนเค้กกันค่ะ จริงๆแล้วจะเริ่มจากสีอ่อนก่อนขึ้นสีเข้มแต่ว่าด้วยความที่วันนี้ตัวโกโก้ค่ะเขาข้นกว่าถ้าเกิดว่าทำช้าค่ะเดี๋ยวเขาจะเซ็ตตัว ตักหน้านิ่มของเราลงไปเนี่ยคุณง่ายมาก แล้ววันนี้หน้านิ่มของเราเป็นกะทิด้วย เวลาเป็นแบบนี้ขึ้นเป็นชั้นอย่างนี้ วางบนฝ่ามือเคาะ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  ได้ช็อกโกแลตแล้วต่อไปเป็นนี่หน้าที่อร่อยอีกหน้าหนึ่งคือมิ้นท์นั่นเองค่ะน้ำเชื่อมใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลยนะคะส่วนตัวชอบแบบเยอะๆเลยหวานๆที่สำคัญมีกลิ่นหอมๆของมิ้นท์ ใช่เลย ตกแต่งนะคะ อันนี้คุณแม่ทำไว้ เป็น Royal Icing ค่ะ แล้วก็แต่งเป็นแบบนี้ดอกคริสต์มาสแบบนี้เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆ ถ้าไม่มีซื้อตามร้านเบเกอรี่มีขายอ่ะถ้วยสุดท้ายเดี๋ยวเราใส่จานเสิร์ฟให้คุณผู้ชมหนึ่งอัน คุณผู้ชมดูสิ คุณผู้ชมสามารถทำเมนูง่ายแบบนี้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่สำคัญการันตีเลยล่ะว่ารสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ เค้กโรลคริสต์มาสหน้าฝัดแบบนี้ คุณผู้ชมเองก็สามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้านนะ คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ค่ะ คุณผู้ชมเขาก็บอกว่าคริสต์มาสแบบนี้อาจารย์เมย์กับเท็ดดี้ก็มีเมนูชื่อ White Christmas มาฝากค่ะ อยากรู้ว่าจะเป็น White Christmas แบบไหนติดตามชมสักครู่เดียวค่ะ Merry Christmas นะคะ
ต้องบอกว่าช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับอาจารย์เมย์ต้องมีขนมอร่อยๆให้เราได้ enjoy กับเทศกาลแห่งความสุขนี้แน่นอนนะครับเมนูวันนี้คืออะไรครับ
White Christmas ค่ะ
White Christmas นะครับคุณผู้ชม กลับมาในช่วงนี้นะครับกับรายการ Perfect Cooking by ยิ่งศักดิ์ Family นะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลย Merry Christmas นะครับผมนี่เทศกาลแห่งความสุขนะครับต้องบอกว่าช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับอาจารย์เมย์ต้องมีขนมอร่อยๆให้เราได้ enjoy กับเทศกาลแห่งความสุขนี้แน่นอนนะครับเมนูวันนี้คืออะไรครับ
White Christmas ค่ะ
White Christmas นะครับคุณผู้ชมถ้าอยากรู้ว่า White Christmas เนี่ยโอ้โหเป็นขนมแบบไหนน่ากินขนาดไหนนะครับแล้วมีขั้นตอนการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ White Christmas นะครับคือปกติเนี่ยเราจะคุ้นชินว่าคริสต์มาสต้องสีเขียวคริสต์มาสต้องสีแดงแต่อีกหนึ่งสีที่สวยงามไม่แพ้กันก็คือสีขาวนะเพราะเหมือนคล้ายๆกับหิมะ
อ่า สีขาว ใช่
และเป็นเทศกาลที่เป็นภาพจำของคนเรานะครับดังนั้นนะครับวันนี้ White Christmas ของเราจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับพุดดิ้งไหม
ใช่ค่ะข้างในเป็น วุ้นกะทิที่เป็นดาวนะแต่ก็ข้างนอกคือลูกตาลใส
ครับ โอ้โหสีสันต้องบอกเลยว่าอาจารย์เมย์นี่เขาเป็นเต้ยในเรื่องของวุ้นหรือพุดดิ้งอยู่แล้ววันนี้เอาความเป็นคริสต์มาสมารวมกันผมว่าคุณผู้ชมติดตามกันได้เลยนะฮะมาขั้นตอนแรกเราจะทำในส่วนของตัววุ้นที่เป็นสีขาวข้างในก่อน
ค่ะ อืม
เป็นวุ้นกะทินะครับแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย
ใช่
ขั้นตอนแรกนะครับผมจะใส่ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยลงในหม้อก่อนนะครับแต่หม้อเรายังไม่เอาขึ้นตั้งไฟ
อ่ายังไม่ค่ะ
นะครับเอาละ แล้วสูตรนี้อาจารย์เมย์มีแป้งข้าวโพดนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเราจะผสมแป้งข้าวโพดกับน้ำตาลทรายก่อนเนาะ
ใช่ ค่ะ
เขาจะได้ไม่เป็นลูกนะครับ โอเคครับผมคนให้เข้ากันก่อน เห็นไหมงานง่าย
อืม
อัจฉริยะ
จ้ะ
พอเราผสมกับตัวน้ำตาลทรายนะฮะคุณผู้ชมดูเขาจะเข้ากันแบบนี้เลยเพราะน้ำตาลทรายเขาเป็นเกล็ดเนาะ
ค่ะใช่
ได้แบบนี้ปุ๊บ อาจารย์เมย์มีวานิลาเพิ่มเติมนะครับเวลาทำวุ้นที่เป็นกะทิหรืออะไรแบบนี้เขาไปกันได้แล้วเขาหอมมากเลย
วานิลา
เอาล่ะ แล้วก็ตัดเค็มนิดนึงนะฮะเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
เกลือ
ใบเตยมัดปมนะฮะคุณผู้ชมได้แบบนี้ปุ๊บแต่จะยังเป็นวุ้นหรือพุดดิ้งไม่ได้แน่นอนนะครับนี่
ค่ะ ใช่
ต้องบอกว่าซองนี้สำคัญมากๆนะครับผงวุ้นตรานางเงือกนะครับตัวนี้เนี่ยละลายได้ดีไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับแล้ววันนี้เราเอามาทำเป็นวุ้นหรือพุดดิ้งเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจเลยว่าทรงเขาสวย firm แน่นอนนะครับนี่ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้จริงๆนะครับขวดนี้เลยครับอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองล่ะครับนี่ เวลาทำวุ้นนะกะทินะใช้อัมพวาคือจบนะง่ายมากๆ จากนั้นนะครับเราคนผสมตรงนี้ให้เขาเข้ากันก่อนเนาะ เขาเข้ากันปุ๊บตั้งไฟก็จะแป๊บเดียวไม่ต้องกังวลว่าจะไหม้หรือยังไง โอเคครับอ่ะเข้ากันดีแบบนี้ ฝากอาจารย์เมย์ตั้งไฟนะครับ
โอเคเดี๋ยวมาพอนี้เดือดใช่ไหมเราก็ใส่ มะพร้าวอ่อนลงไปนะคะเดี๋ยวก็ปิดไฟเลยเดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมนี้ใส่เหยือกหยอดลงไปที่พิมพ์ดาว
พิมพ์ ได้แบบนี้นะครับเราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะครับ เอาละโอเค คนให้เข้ากันเนาะจากนั้นปิดไฟแป๊บเดียวเลย
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
โอเคครับเอาละ เราจะใส่ในเหยือกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์เนาะจะได้ทำงานกันง่ายๆนะครับ
ใช่
โอเค ครับ จากนั้นนะครับหลังจากแบ่งตัว วุ้นนะครับลงในเหยือกเรียบร้อยนะครับเราก็จะเทลงในพิมพ์อันเนี้ยอาจารย์เมย์เอาอีกแล้วผมบอกแล้วว่าพิมพ์นะให้เช็ดให้แห้งทำไมต้องแฉะตลอดเลย
เช็ดไม่แห้ง ค่ะเดี๋ยวมาเขาจะบีบออกมาง่าย
อ๋อคือหมาดหมาดพิมพ์ต้องหมาดหมาดเพื่อที่ว่าวุ้นจะได้แกะออกได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอเคนะครับจากนั้นใส่ส่วนผสมวุ้นลงไปเลยนี่นะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์เมย์ถึงสับตัว เนื้อมะพร้าวอ่อนให้ละเอียดเนาะ
อ่า
เพราะว่าจะได้
พอมาสมมุติเป็นชิ้นๆใช่ไหมเธอจะต้องมากอรี่ไอเราเลย
แบบนี้เป็นต้น ขอโทษนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเริ่มกันใหม่ได้
พอเราเทเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ให้เขาเซตตัวเข้าตู้เย็นให้เขาแข็งนะแล้วเราก็แกะออกมาถึงเราถึงจะสามารถทำส่วนที่สองนะ
ครับ ก็คืออันนี้จะเอาไปอยู่ในวุ้นอีกอันนึงดัง่นั้นอันนี้ต้องเซตก่อน
ใช ต้อง อืม
แต่ว่าไอ้ที่เราเทแล้วมันล้นๆออกมาสุดท้ายเดี๋ยวเราดึงออกมาเราตัดใหม่ได้ใช่ปะ
ตัดออกได้ไม่เสียหายไม่แต่จริงๆเวลาสมมุติจะล้นๆอย่างนี้ใช่ไหมบะมี่ก็จะเอา
ไม่เสียหายเนาะขอโทษนะ
scraper ขูด
อ๋อแก้ได้เลยง่ายๆ
ค่ะแก้ได้เลย
อะโถให้เก่งตั้งนาน
ไม่เทออกก็ยิ่งดีใช่ไหมเพราะมันเปลือง
ไม่เปลือง
โอเค
เรียบร้อยครับอาจารย์เมย์ครับอันนี้อย่าดูนะครับดูสองอันนี้นะครับนี่คุณผู้ชมดูนะนี่ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราให้เขาเซตตัว
อ่าสวยงาม โอเค ใช่ค่ะ
แช่เย็นเลยจากนั้นก็แกะออกมาจากพิมพ์นะครับ
ใช่เย็น แกะออกมาใช่
เตรียมไว้เลยครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะฮะหลังจากที่เราทำวุ้นรูปดาวเสร็จแล้วเราก็จะมาทำวุ้นใสนะครับเพื่อที่จะได้เป็นทั้งชิ้นเลยของ White Christmas นะครับนี่นะฮะซองนี้เลยครับผงวุ้นตรานางเงือกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับละลายได้ดีไม่จับตัวเป็นก้อนและอันนี้เอามาทำเป็นวุ้นตัวชิ้นใหญ่ด้วยดังนั้นสำคัญมากๆนะครับต้องเป็นตรานางเงือกนะฮะตัววุ้นของเราจะได้เซ็ตตัว firm สวยงามนะครับนี่ผมจะ นี่นะครับผงวุ้นตรานางเงือกนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมตามด้วยวานิลาผงนะครับ มีตัดรสเค็มนิดนึงนะครับเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะ ยังมีน้ำตาลทรายอยู่นะครับอันนี้ใบเตยมัดปม2ปมเลยฮะ จากนั้นอาจารย์เมย์อันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไป อันนี้ถามว่าคืออะไรนะฮะลูกตาล
ค่ะ
เอามาปั่น
ปั่น
ได้แบบนี้เลยนะครับ ใส่ได้เลยเนาะ
ใส่ได้เลยค่ะ
โอ้โหดูเนื้อเขานะฮะ ขออนุญาตใช้ช้อนนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
คนให้เข้ากันก่อน เอาละครับคุณผู้ชมครับพอเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำขึ้นตั้งไฟนะ โอเคครับ เอาละครับระหว่างที่รอนะครับพอเริ่มเดือดแบบนี้เราเอาใบเตยออกก่อนได้เลยนะครับนี่เอาละ
ค่ะ
พอเดือดแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ปิดไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมเหมือนกันนะพิมพ์วันนี้เราก็ต้องหมาดๆนะโอเค
ปิดไฟ
ได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเท็ดดี้จะตักตัววุ้นใสแล้วกันผมใช้คำว่าวุ้นลูกตาลใสนะครับลงไปในพิมพ์ก่อนนะฮะแบบนี้เลย อาจารย์เมย์เขาบอกว่าที่ปั่นเนี่ยไม่ได้ละเอียดทั้งหมดนะก็จะต้องมีลูกตาลเป็นชิ้นๆบ้าง
ใช่
เวลาทานก็จะได้รู้สึกโอ้ได้เคี้ยว
โอ้นี่ลูกตาลเนาะ
แล้วก็จะตักสลับกับวุ้นที่เป็นรูปดาวนะครับสีขาวของเราวุ้นกะทิ นี่ อีกชั้นหนึ่งได้เลยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วอันเนี้ย ตามความชอบตามความสวยงามนะแล้วก็ตักสลับลงไปนะฮะตัววุ้นขาวเนี่ยตัววุ้นรูปดาวก็จะกระจายอยู่ในทั่วทั้งชิ้นนะครับนี่
อ่ะโอเค
ก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนมาช่วยกันได้ โอเคได้แบบนี้ปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมเราจะต้องทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวนะครับอย่าเพิ่งเอาเข้าตู้เย็นนะเดี๋ยวตู้เย็นพังนะครับให้เขาเซตตัวแล้วเย็นตัวลงก่อนนะครับจากนั้นแช่เย็นฉ่ำๆเลยนะครับเอาออกจากตู้เย็นมาหั่นทานพร้อมๆกันกับเมนู
เสร็จตัว ใช่
White Christmas นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสปีนี้นะครับ White Christmas นะครับนี่คุณผู้ชมลองทำตามกันดูเลยนะฮะขั้นตอนไม่ยากเลยนะฮะมีแค่2ขั้นตอนเท่านั้นเองทำวุ้นดาวกับวุ้นลูกตาลแบบนี้นะครับเราก็จะได้เมนูอร่อยๆน่าทานในเทศกาลคริสต์มาสปีนี้นะครับ
ใช่
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ Perfect Cooking by ยิ่งศักดิ์ Family ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมย้อนหลังนะครับหรือจะไปดูสูตรอื่นๆนะครับมีเยอะเลยนะฮะเข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับพิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับหรือถ้าใครนะฮะที่เป็นแฟน YouTube นะครับพิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับในนั้นมีอีกหมื่นกว่าสูตรเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางครับก็คือเว็บไซต์นั่นเองนะครับยิ่งศักดิ์ฟู้ด .com ครับในนั้นมีครบหมดเลยคุณผู้ชมทั้งข่าวสารสูตรอาหารครบถ้วนเลยฝากเข้าไปเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับแล้ววันนี้นะครับรายการ Perfect Cooking by ยิ่งศักดิ์ Family ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เวลา 9:40 น.ทางช่อง 8 กดเลข
27ค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนคุณผู้ชมทำบลอนดี้เป็นบราวนี่อีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ทำจาก white chocolate เป็นเมนูแครอทเค้กบลอนดี้นั่นเองค่ะ
เมนูในวันนี้นี่ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับเมนูอะไรครับอาจารย์เมย์ครับ
Pandan cake with coconut fudge.